เห็ดกอแดงครับผม สองดอก ดอกหนึ่งครับกำลังเห็ดตุปุ ครับพี่น้องเนี่ยมาแต่ไกลแดงจึงครึ่งเลย ฮ่าติโทพี่น้อง ซ้ำกับปั่นเบาขอน สามดอกงามๆครับ ผึ้งขาลาย สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่แม่ใหญ่ลุงป่าดาบุษคูสุขคนครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ในประเทศและต่างประเทศครับผมก็พบกันบ่าวคอนลุยสานครับผม ในเสาร์วันที่หนึ่งสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ มื้อนี้กับบ่าวคอนกับพาพี่น้องเดินทางเข้าป่าหาเห็ดคือเก่าครับผม ไม้เฮาไม้บานน้องจองห้องให้ครับผมในเขตตำบลไหคาอำเภอมติริจังหวัดอุบลครับ ไปลุ้นน้ำกันมั้งครับมื้อนี้ส่วงระยะเห็ด หายากเนาะครับเนาะหรือว่าเห็ดใบครับผม ว่าบ่าวคอนสิโศกสิมันไปได้ครับผมจะได้พวกแกงบ่บ่ดี ไปเลยครับผม เห็ดกอแดงครับผม สองดอก แหกหมาน หลุดบ่าวคอนเด้อครับพี่น้องพุ่นดอกหนึงครับพุ่น บ่าวคอนหอหอดไม้มันนี่ก็แจ้งคือเก่าแล้วครับพี่น้อง แจ้งก็คู่มือครับผม อีกดอกหนึงข้างนี้ครับ ดอกที่สามของผมนี่ครับผม แต่ว่าก็ยังใส่ใส่ไฟคือเก่าครับ เดินทางผู้เดียวคือเก่าครับมื้อนี้ ดอกที่สี่ครับผม โอ้ดอกนี่บานแล้ว ดอกที่สี่ ตุปุใหญ่ๆเลยนะ ขาใหญ่ครับ โอ้ อ่ะ ได้สี่ดอกครับผมผมนี่ลุ้นน้ำกันไปเรื่อยๆครับ บานแล้วครับผม ดอกหนึ่งงามๆครับ เห็ดกอแดงครับผม ดอกหนึ่งที่ทางผม งามๆครับผม ประทับปีครับผม ข้างมอไซค์บาวคอนครับผม แจ้งแล้วพี่น้อง ลุ้นบาวคอนไปยาวๆเด้อครับมื้อนี้ว่าบาวคอนสิมาหน่อยมาหลายปานใดมื้อนี้ ดอกหนึ่งบาวคอนแนมมาเห็นอยู่นี่ หาไปนำกันเก็บไปนำกันครับผม ช่วงช่วงเห็ดหมดเห็ดไหวครับ เรียบร้อยอีกดอกงามๆครับ จุ่มใหญ่ๆเห็ดตุปุ ขากันใหญ่ครับผม ปีครับผม แดงๆเลย ดอกหนึ่งครับกำลังเฮ็ดตุปุ โอ้ยงามเป็นตาสะออนนี่ครับผม ดอกนี้ก็สวย กับอีกดอกหนึ่ง เอาคอนเนี่ยไปเห็นแต่แดงๆ มันใส่สีงามแห่งขนาดพี่น้องโอ้ยงามอีหลีเลย แดงจมกลมเลยงามๆเลยนะโอ้ยผม ป้าติโถ สองดอกครับผม โอ้ดอกหนึ่งทางคุณ ดอกนี้อ่ะ อืม แดงกออีกครับ ถ้าคุณอีกดอกครับผม บรรยากาศดีครับว่านฝนตก ส่วงคำว่านโอ้ยพี่น้องตกแห้งขนาดเลย บ่แม่น <laughs> โอ้โหลมลงเพ้อลงหลดทั้งฝนทั้งลมหวานแห้งแห้ง นี่ครับผมดอกหนึ่ง ครับผมกอแดง ขาใหญ่ๆ พุ่นอีกดอกหนึ่งครับผม เห็ดกอแดงอีกดอกครับ ป้าที่โทขาเพิ่น เอาอาลาดเลยครับพี่น้องเนี่ยมาแต่ไกลแดงจึงครึ่งเลย อ้ายขาเพิ่น จักสะออนหลาย ดอกหนึงครับผม กำลังงามๆ ป้าติโทพี่น้อง ซ้ำกับปั่นเบาคอน ครับผม โอ้ ดอกไงยังเกิดได้หึ เต้น โอ้ย ขาเพิ่นป้าติโถ ผมครับพี่น้องเบาคอนเนี่ยไปเห็นแต่แดงๆ ใหญ่ๆ โอ้ย แดงใหญ่งามให้ครับผม ดอกนึงครับ มีแต่ดอกงามๆเลยครับผมดอกใหญ่ๆผึ้งขาลาย ผึ้งขาลายนี่เห็นมือละดอก ครับผม จูมจูม งามๆครับ มีอีกดอกนึงครับผม ขาใหญ่ๆอีกแล้ว ครับพี่น้อง ใส่ตะกร้านำกันลุ้นนำกันไปอีกครับ นี่ บานอีกครับ นำกันครับผม โอ้ย งามสุดๆเลย อยู่ในโพน ขาลายครับผม เห็ดโกแดง เห็ดโกแดงครับผม ดอกเห็ดตะเปาะ เห็ดโกแดง เห็ดผึ้งขาลาย ดอกบานแล้วครับเห็ดโกแดง ดอกบานใหญ่งามๆครับ ป้าติโทขาเพิ่น โอ้ยใหญ่ขนาดครับผึ้งขาลายครับผม สองดอกอีกดอก ครับผมอีกดอกหนึ่ง เห็ดผึ้งขาลายครับผม ขายาวขนาดเลยครับ เห็ดกอแดงดอกกำลังเห็ดตุปุครับผม นั่น งามงามดอกหนึ่งครับ สองดอกครับผมจูมหนึ่ง กระบาลหนึ่ง บานเพิ่นอยู่ทางพี่ สาวแหล่บันป้าครับผม ถ้าผีอีกดอกหนึ่งครับ แดงหลังต่ำครับผม เห็ดแดง แดงน้ำหมากครับ สีครับ น้องแหล่บ้านป่าอีกครับผม ผึ้งขาลายโอ้ย บ่ได้ครับผมไว้เฮ็ดเกลือสองดอกครับผม แดงหลังซ้ำ เห็ดแดงหลังซ้ำครับผม สาวแหล่อีกครับผม เห็ดผึ้งเนนน้อย สามดอกงามๆครับ ผึ้งขาลาย ขาใหญ่ๆผม เต็มมือเลยครับผมสามดอก ครับผมดอกหนึ่ง ดอกใหญ่ขนาดเลย น่าแลครับ โอ้ยขาเป็นตะสอน ใส่ตะกร้านำกันครับ ครับผมวันนี้บ่าวคอนกับสิพาพี่พาน้องไว้กับบ้านล่ะครับไปบุคคลงานกันเลยครับป่านนี้ว่าบ่าวคอนสิโศกสิมานไปได้ครับผม มา ตามหาเห็ดกอเนาะครับเนาะไม้เก่าไม้เดิมครับผมไม้บ้านน้องจองหองไงครับผม เบิ่งผลงานกันเลยครับมื้อนี้ บ่าวคอนออกจากตะกร้าให้พี่ให้น้องเบิ่งเลยครับผม ความหมานของบ่าวคอนมื้อนี้ เห็ดกอแดงครับผม มีแต่งามๆเลยครับผมแต่ว่ากะ โฮมละดอกสองดอกสามดอกครับเกินห่างๆอันนี้เป็นเห็ดเผิงขาลายครับผม หนองแหล่บ้านป่าก็สิได้ประมาณ สามสี่ ดอกครับผม ส่วนมากเขาจะเป็นเห็ดกอแดงครับโอ้ยสุดยอดเลยครับผม งามขนาดเลยครับพี่น้องเนาะ เก็บใส่กระตานำกันเลยครับมื้อนี้ ผลงานของเรามื้อนี้โอ้ย งามๆครับผม ต่อควรจะเอาใส่กระตา น้องแหล่เห็ดเผิงเห็ดโก เอาเห็ดเผิงลงก่อนครับผม เห็ดกะห่างพี่น้องหากะยากแน่ ช่วงนี้เห็ดโงดเห็ดไหวเนาะครับเนาะ ถ้า ได้พวกแกงก็ถือว่ามันล่ะครับ แต่บ่าวควันนี่เป็นโลอยู่ครับนี่เห็ดกอ โอ้ยเผิงขาลายดอกนี่คือใหญ่แท้ พี่ขาเพิ่น ขาลายนี่ก็แนมยากยากครับพี่น้อง ป๊าดนี่ดอกนี้บ่าวควันจิ้มเอาอยู่ใน อันนี้ เพิ่นออกในหู จูรูบักใหญ่เลย เป็นเห็ดเห็ดกอแดง
แต่ว่าเห็ดก่อแดงก็มีพอได้เก็บอยู่ครับพี่น้อง ห่มละสองสามดอกสี่ดอก แต่เพิ่นก็เกิดบ่หนาคือแตะกี้ ช่วงช่วงเห็ดงดเห็ดหวายเห็ดหายาก แต่ก็ฝากลุ้นบ่าวคอนไปเรื่อยๆเด้อครับแต่ละมื้อ ว่าบ่าวคอนสิหาหยังเนาะครับเนาะ ฝากติดตามบ่าวคอนแหน่ พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุผู้สุคนครับทั้งในประเทศและต่างประเทศนะครับเนาะ ครับผม ก็ก็มีแต่ดอกงามๆอยู่ครับ ครับตุปุตุปิอยู่ดอกเพิ่น แต่ว่าเห็ด หน้าแล้งโอ้ยห่างแฮงครับพี่น้อง บ่ค่อยเห็นแล้ว แต่เขาบ่าวคอนว่า ฝนคือสิตกมาอีกครับมืดครึ้มมาอีกแล้ว ฮะพี่น้อง ความหมานบ่าวคอนก็ เกือบเต็มกระตาอยู่ครับมื้อนี้ ถือว่ายังมาเนี่ยครับผมช่วงระยะเฮ็ดใบเนาะครับเนาะ
บ่าวคอนก็ขอขอบพระคุณหลายๆเด้อครับ ขอบพระคุณหลายๆครับทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามนะครับเนาะบ่าวคอนก็ขอฝากวีครับคลิปหนึ่งครับฝากพ่อใหญ่แม่ใหญ่ลุงป้าน้าอาเบิดสุขุทุกคนครับหรือว่าน้องนุ่งลูกหลานครับผมซอยก็มากดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวคอนลูกอีสานได้เด้อครับผมบ่าวคอนลูกอีสานเป็นแรงใจคลิปต่อไปครับ คลิปหน้าเขาไม่รู้ไหมครับว่าบ่าวคอนใส่ครับคลิปนี้ขอยกเพียงสำนี้ครับสวัสดีครับ ลุ้นกันคลิปหน้าครับผมคลิปนี้ก็ สุดยอดอยู่ครับผมหมานพอดีอยู่ได้กินเนาะครับเนาะไปครับผมกลับบ้านน้ำกันครับ